สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่เมย์มาทำอะไรเอ่ย
พี่เมย์กับลุงนินตอนนี้อยู่วัดป่าอาจารย์มั่นค่ะ อยู่ตำบลแม่กอย
อืม อำเภอ
บ้านแม่กอย ตำบลในเวียง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่นะ
ค่ะ เราจะมา
วันนี้มากราบนมัสการหลวงปู่กันเนาะ
นมัสการหลวงปู่
อืม
ต้นไม้เขียวดีมากเลย
อันนี้คือเจดีย์ หรือว่ามณฑปใช่ไหม
ใช่มันแบบ
ของหลวงปู่มั่น ซึ่งมีพระอรหันต์ หลายองค์ด้วยกัน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ พี่เมย์จะพาไป กราบนมัสการหลวงปู่ทุกๆองค์ที่อยู่ ในเจดีย์ทองนี้นะครับ ก็ขอเชิญ เอฟ ซี พี่เมย์กับลุงนิน ทำบุญร่วมกันนะครับ
ต้นนี้มันออกดอกแล้วเนี่ย
อันนี้คล้ายๆต้นอินทผลัมนะครับ ซึ่ง ก็ออกผลผลิตแล้วนี่ครับ ลูกยังเล็กๆอยู่ครับ ใหญ่กว่าหัวไม้ขีดนิดหนึ่งครับ
ต้นข้างบนน่ะสวย
ตอนนี้หน้าฝนฝนตกเกือบทุกวัน ต้นไม้ก็ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำเขียวขจีครับเนาะ
ดอกอันนี้ที่ยังไม่รู้จักชื่อนะ
อันนี้อินทผลัมไหมเมย์
ไม่รู้ว่าเหมือนนะ
อินน่าจะอินทผลัมอะ
เหมือนพวกหมากพวกอินทผลัม
คล้ายๆอินทผลัมมากกว่า
เนี่ย ดอกมันจะอยู่ปลายใบ
อันนี้ก็สวยนะครับ
แปลกมากเลย
ตอนนี้ดอกก็ร่วงไปเยอะแล้วเนาะ
อืมอยู่ปลายใบอ่ะ
ดูดิครับ อันนี้พิกุลป่ะข้างหน้าเนี่ย
พี่กุล
พิกุลถ่ายรอบๆดูก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบนนะ
เนี่ย
อันนี้ดอกแก้ว
อันนี้ดอกแก้วครับ
นี่ไง
แต่
มีดอกอยู่ นี่
ดอกติดแล้วฮะ ไหน
นี่ไงดอกแก้ว
ดอกแก้วครับ
หอมนะดอกแก้ว
อยู่รอบพระเจดีย์ของหลวงปู่ครับ
นี่ก็ต้นแก้ว
ต้นแก้วเยอะ
ใบเขาเอาไปร้อยมาลัยลุง
ใบเริ่มอะไรได้
ใช่ เอาร้อยมาลัยสลับกับดอกพุดอะสวยมาก
อืม ถ่ายดูรอบๆครับ
เนี่ยใบมันจะมันสวยนะ
ใบจะสวยมากเลย ไม่มีแมลงเนาะ
ไม่มีเลย
อันนี้ออกมาดอกนะครับ ก็เป็นพุ่มเป็นพวงตรงนี้ครับ
มันร่วงไปแล้วนะ
อันนี้กำลังจะออกใหม่นี่มี
มันตุ้มๆเหรอ
ดอกตุ่มๆนะครับกำลังกำลังจะออกใหม่
ไม่อันนี้ออกไปแล้วนี่เป็นเม็ดมันลง
เป็นเม็ดเหรอเอาไปขยายพันธุ์ได้ใช่ไหม
ใช่เป็นเม็ดมัน ได้ขยายพันธุ์ได้ อืมได้กลิ่นดอกอ่ะ
หอมนะ
ถ้าเดินไปตรงนี้ไปไปโบสถ์ใช่ป่ะ
อืมถ้าทางข้างหน้านู้นไปทาง ทางไปอุโบสถครับแต่ไม่ได้ไป
โบสถ์สร้างใหม่
นี่เรียกอะไร
เนี่ย อันนี้ต้นอะไรที่บ้านเราก็มีอ่ะ ที่มันแหลมแหลม
อืม อันตรายหน่อย
ป่านอะไรสักอย่างเลยอ่ะมันเป็นต้นป่าน
ผ่านสอนอะไรเปล่า
น่าจะใช่หรือเปล่าต้นไม้น้ำเยอะมากเลยนะ
ตอนนี้ไกลๆนู่นก็เป็นลำน้ำนะครับ
ตรงสะพานนั้นก็ไปพระอุโบสถ
อันนี้ก็จะปลูกรอบไปนะ น่าจะใช่อินทผลัมเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน ต้นแก้วใช่ไหม
ใช่ ปลูกดอกแก้วล้อมไหมถ้าออกดอกจะหอมมากเลย
ใช่
นี่ไง นี่ ลุง
ไหน
นี่
นี่หนึ่งดอกสวย เพราะโรยไปเยอะเลยเนาะ
มันโรยไปเยอะแล้ว
เพราะออกไปแล้วนี่ครับ
ตอนกลางคืนในรอบโบสถ์เขาจุดเทียนนะ
อืม
ลุงระวังลื่นนะลุงนะ
อืม
ลื่นนะ นี่ยังมีตะมุตะมิดอกนึงนี่ก็ดอก
นี่ก็มีอีกครับ
ดอกนึง
คือมันโรยไปแล้วเหลือแต่เมล็ดครับ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนดีกว่า
ไป ไปกราบนมัสการหลวงปู่
หินอันนี้เดินก็ดีนะ
ดี อิฐที่ปูนี่คือไม่ลื่นนะครับไม่มีตะไคร่น้ำ ถึงแล้วครับ
อ๋อดอกบัว
อันนี้คือรูปปั้นนะครับของ พระอรหันต์นะครับ
พระอริยสงฆ์ มีพระธาตุด้วย
เป็นคำไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ พานพุ่มก็จะงามมากครับ อวิเมกราบพระสามครั้ง พี่เมย์กับลุงนินก็พาไปชมกุฏิหลวงปู่มั่นเนาะ อยู่ข้างในโน่นนะครับทางไหนพี่เมย์ ไกลไหม
ไม่ไกลเนี่ยเดินเลี้ยวซ้ายก็ถึง
ไม่ถึงร้อยเมตรเนาะ ขอเชิญครับตอนนี้สงบมากครับขอเชิญ เอฟ ซี พี่เมย์และลุงนินนะครับไป กับนมัสการหลวงปู่มั่นนะครับซึ่งเป็นกุฏิที่ท่านมาพัก ตอนที่ท่านธุดงค์มาอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้คืออะไรนะ
ที่หลวงปู่มั่น
ตำบลนะตำบล
เป็นบ้านแม่กอย
เป็นบ้านแม่กอยตำบลในเวียงครับอำเภอพร้าวเนาะ ห่างพร้าวก็ประมาณเกือบสามกิโล อันนี้สถานที่เดินจงกรมของหลวงปู่ครับ
ทางจงกรมของหลวงปู่มั่น
ประมาณสามสิบเมตรนะครับ ไปกับน้ำกันหลวงปู่บนกุฏิกัน พี่เมย์นำไป
มีบ่อน้ำด้วย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ขวามือครับ
ต้นไม้
ต้นไม้นี่ปลูกสงสัยนานมากเลยครับ ไปดูคำสอนหลวงปู่กันเนาะ
ให้เขาเอาหินมาวาง
ดูคำสอนหลวงปู่กัน
เป็นกุฏิของหลวงปู่นะ
อันนี้คือกุฏิของหลวงปู่นะครับ ไปดูคำสอนของหลวงปู่ครับ อ่ะพี่เมย์มาอ่าน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ มีความศักดิ์สูงมาก อย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ มนุษย์เราจะต่ำลงกว่าสัตว์ และจะเลวกว่าสัตว์อีกมากมาย อย่าพากันทำให้พากันละบาปบำเพ็ญบุญทำแต่คุณ ทำแต่คุณความดี อย่าให้เสียเวลาเปล่า อย่าให้เสียชีวิตเปล่า ที่มีวาสนาเกิดมาเป็นมนุษย์
พระอาจารย์
พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นคำสั่งสอนของหลวง ของพระอาจารย์คือหลวงหรือหลวงปู่นะครับ ต่อไปก็อันนี้คือกุฏิหลวงปู่มั่นนะครับ เดี๋ยวไปกราบนมัสการหลวงปู่กันครับ เป็นกุฏิไม้กุฏิไม้เนาะ บันไดกี่ขั้นนะพี่เมย์
สามสี่ ห้า หกเจ็ด
บันไดเจ็ดขั้นครับ กุฏิหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับบันไดเจ็ดขั้น
ดูเงียบสงบดีจัง
ตอนนี้พี่เมย์ก็ กราบนมัสการหลวงปู่ครับ เชิญ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มากราบนมัสการหลวงปู่แล้วก็ กล่าวคำนมัสการบูชาหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พร้อมๆกับลุงดินและพี่เมย์นะครับ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปัญจมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จัตตุสัจจังปกาเสติ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเมชยมังคลัง ภูลโตมหาเถโร
มหาเถโรอาหังวันทามิ
อหังวันทามิสัพพทา สาธุ สาธุ สาธุ
ลุงมินพาไปดูข้างใน
อันนี้ก็กุฏิก็สะอาดสะอ้านนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ ปางสมาธิปางมารวิชัย มีดอกบัว มีดอกไม้สด มีดอก มะลิครับ พวงมาลัยมะลิ เงียบสงบดีครับ ลุงนินพามาชมกุฏิหลวงปู่ ซึ่ง เป็นห้อง ที่ท่านมาพักอาศัยอยู่ ตอนที่ท่านธุดงค์มาที่วัดที่ หลวงปู่ที่นี่นะครับ
ไม่ร้อนนะ
รอบๆก็มีกุฏิไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นวัดป่าต้นไม้ร่มรื่น ฝนตกมาเกือบทุกคืนนะเมย์เนาะ ฝนจะมาตอนค่ำๆกลางคืนกลางคืนนะครับ จะตก กุฏิก็อยู่ด้านในกุฏิหลังน้อยๆนะครับ
ส่วนมากจะเป็นกุฏิไม้
กุฏิไม้แล้วก็กุฏิปูน
หลังเล็กๆอยู่ในป่า
อยู่ในป่ามีต้นไม้ร่มรื่นดีครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำใช่ไหมข้างหลัง
ข้างหลังก็เป็นแม่น้ำไหลผ่านนะครับ
สงบดี
สงบเงียบ ได้ยินเสียงนกเนาะ
เงียบดีมากเงียบ
เงียบดีมากครับสบายหูสบายตา
นี่ขนาดไม่ไกลจากถนนนะ
อากาศสดชื่นนะครับก็อยู่ไม่ไกลถนนมากเนาะ ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับขับเข้ามา
ต้นไม้เยอะมาก
ให้ดูบริเวณรอบๆวัดหลวงปู่ครับ แล้วก็มีกอไผ่ครับมีกอไผ่เป็น ไม้ไผ่ที่มีหนามเนาะไม่เนาะ
ๆไผ่หนาม
ไผ่หนาม อันนี้ก็ไผ่หนามก็ ตัดตัดไอ้ หนามที่มันย้อยออกมาก็จะมีคนตัดนะครับ แล้วก็มีลำน้ำอยู่ด้านหน้านะครับ ข้ามไปฝั่งโน้นก็เป็นโบสถ์นะครับ
ก็จะมีโต๊ะวางแล้วก็ใส่บาตรกัน
พอมีงานบุญก็จะมีโต๊ะวางแถวนี้ครับ ให้ญาติโยมมาใส่บาตรกัน
นี่ไงตอนพอหมดงานบุญเขาเอาไปไว้ตรงนั้น
ลุงนินกับพี่เมย์ก็พามาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่มั่นครับ เดี๋ยวดูที่มีน้ำป่ะตอนนี้หน้าฝน
มีน้ำเยอะเลยค่ะ
ตอนนี้มีน้ำนะครับ
ตาน้ำถ้าจะดีเนาะ
ตาน้ำดีครับตรงนี้ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่มั่นครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่
ก็บริเวณรอบๆวัดก็สงบร่มรื่นนะครับ
นี่แสดงว่าน้ำน้ำมันขึ้นมาแล้วเนี่ย เนาะลุง น้ำเยอะอยู่
ไปเรากลับบ้านเนาะ
อืมต้นนี้สวยมาก ดูแตก
วันนี้พี่เมย์กับลุงดินก็กลับบ้านก่อนเนาะ
กลับบ้านดีกว่า
ไปพักผ่อนหลังจากไป ตักบาตรทำบุญมาแล้วเมื่อเช้า ไปปล่อยปลาปล่อยจิกกุ่งใช่ไหม
ปล่อยปลาดุกแล้ว ปล่อยจิ๊กกุ่งมายี่สิบตัว
ยี่สิบตัว วันนี้ ลุงดินกับพี่เมย์ก็ขอ อนุโมทนาบุญให้ แก่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปนี้นะครับสองเฒ่าตามสบายชิวๆก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามปรารถนา เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวง คิดสิ่งใดก็ จะทำสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือกิจการงานก็ขอให้มีแต่ ความเจริญ ก้าวหน้ารุ่งเรือง ตลอดไป สาธุ สวัสดีครับ
พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube สองเฒ่าตามสบายชิวิๆค่ะ
ช วๆ ที่ช่อง
สองเฒ่าตามสบายชิวๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย